อัสสลามุอะลัยกุม
กุหลาบยังมีหนามผู้หญิงงามคือพวกเราปฐมวัยปี1ห้อง1สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจะพาทุกคนไปผ่อนคลายกับพวกเรานั่นก็คือการออกกำลังกาย
แต่การออกกำลังกายของพวกเรานั้นมัน
ไม่ธรรมดา
จะเป็นยังไงนั้นไปชม
กันเลย
My name is Chicky, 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 Chicky. My name is Cha Cha. Clap, clap, cha cha cha. Chicky, Chicky, Chicky. Clap, clap, cha cha cha. Chicky, Chicky, Chicky. Clap, clap, cha cha cha.
My name is Boom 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 Boom.
My name is Chicky. My name is Cha Cha. Chicky Cha Cha.
Boom Boom.
Chicky Cha Cha.
Boom Boom.
Chicky Cha Cha.
Boom Boom.
Clap, clap, cha cha cha.
My name is Lala. La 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 la.
My name is Chicky Chicky Chicky. My name is Clap, clap, cha cha cha.
My name is Boom Boom Boom.
Chicky Cha Cha.
Boom Boom.
La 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 la.
ค่ะความรู้สึกของพวกเราปี1ห้อง1ปฐมวัยห้อง1นะคะก็คือว่าถึงแม้ว่าพวกเราอาจจะไม่ได้เจอพี่ปี5อาจจะไม่ได้เจอพี่ๆทุกคนทุกชั้นปีแต่พวกเราทุกคนก็มีความผูกพันกันพี่ๆคอยให้กำลังใจพวกเรามาตลอดคอยทักถามว่าเป็นไงบ้างสบายดีไหม เรียนเป็นไงบ้างหนักไหม ถึงแม้ว่าพวกเราอาจจะไม่ได้เจอกันแต่ความสัมพันธ์ของพวกเราก็มีกันให้มาตลอดค่ะหนูอยากขอบคุณพี่ปี5แล้วก็ทุกๆชั้นปีแล้วก็อยากให้พี่ปี5ทุกคนมีความสุขและก็จบไปมีอาชีพการงานที่ดีมีบรรจุกันทุกคนค่ะ
พวก
เรา
รัก
พี่
ปี5ค่ะ